สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการอยากลองของอีกแล้วนะครับผม นะ มา featuring กินกับโต๊ดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าลองของกินนั่นเองนะครับ วันนี้ครับ Create Just for you อยากรู้ไหมครับว่าข้างในนี้คืออะไร ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเปิดครับผม นี่ครับเป็น curly fries นะครับจริงๆเมื่อก่อนจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ทำก็คือ เอ แอนด์ ดับเบิลยู นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับน่าเสียดายมากๆตอนนี้ McDonald's เลยรับช่วงต่อครับเลยทำเมนูนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเกลียวจริงๆ นะครับ อื้อหือ อร่อยมากๆนะครับ เพื่อนๆลองทานกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ลองทาน ลองซื้อมาทานนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยจริงขนาดไม่จิ้มอะไรเลยนะ ยังอร่อยขนาดนี้ อื้อหือ คือมันเหมือนมีความเข้มข้นในตัวมันเองอยู่แล้วอะ บอกเลยว่า รับรองว่าคุณจะติดใจและไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ไม่ยาก แค่มาที่ร้าน McDonald's แล้วก็มาสั่ง curly fries มีสองไซส์ครับไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ราคาเป็นยังไง แต่ละสาขาจะไม่เหมือนกันนะ คุณต้องลองแวะมาดูเอาเองนะครับแล้วก็ซื้อเอา นะรับรองว่าได้อร่อยแน่นอนนะครับ ก็ เปิดอีกรอบนึงไหม เดี๋ยวจำหน้าไม่ได้ จำหน้าตาอาหารไม่ได้เนี่ยแหละ โอเค ไว้พบกันใหม่นะครับกับผม Toze Channel กับรายการอยากลองของ featuring กินกับโต๊ส สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ